สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับต้อง888อีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่อง New Media กันนะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าปัจจุบันนี้เราได้รับข้อมูลข่าวสารมาจากไหนกันนะ วิทยุ ทีวี หรือโซเชียลมีเดียคะ สื่อที่ใช้เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะคะ ก็จะเป็น Facebook Instagram Twitter และ TikTok ส่วนสตรีมมิ่งนะคะก็จะเป็น YouTube และ Netflix นะคะ AI Content ที่ตองใช้ส่วนมากก็จะเป็น ChatGPT นั่นเอง และปัจจุบันนะคะ New Media มีผลกระทบอย่างไรต่อเราบ้าง ลองคิดดูนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนต้องรอข่าวสารรอข้อมูลจากทีวีเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้เปิดไปในมือถือ เปิดไปใน Facebook หรือ Instagram เราก็เจอข่าวสารที่เราอยากรู้ทุกอย่างเลย เราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นนักข่าวหรือจะเป็นยูทูบเบอร์ได้เลยค่ะ ง่ายๆ แค่มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง และโปรแกรมตัดต่ออย่างเช่น CapCut นะคะ แล้ว New Media เนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้างนะทุกคนสงสัยกันไหมคะ ข้อเสียนะคะก็จะมีข่าวสารปลอมที่มันแพร่กระจายไปเร็วมากๆเลยค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะเชื่อข่าวปลอมกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ AI เนี่ยสามารถปรับแต่งหน้านู่นนี่นั่นให้มันแบบ ดูสมจริงได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวที่เรา อาจจะไปละเมิดคนอื่น หรือคนอื่นมาละเมิดเราอาจจะเป็นการถ่ายติดหน้าของเรานะคะ ในที่ที่เราแบบไม่อยากให้เห็นหรือเปล่า แล้วก็ AI ที่จะมาแทนที่มนุษย์ อันนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ New Media ที่น่าสนใจนะคะ วันนี้ตองจะมาพูดถึง AI Influencer ค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยนะคะว่า AI Influencer เนี่ยคืออะไร AI Influencer นะคะ คือปัญญาประดิษฐ์ AI ที่มาจากกราฟิกคอมพิวเตอร์ หรือแทนที่คนจริง ๆ เองค่ะ ซึ่ง AI Influencer ที่ตองจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ คือคนนี้ เป็น AI Influencer ที่เสมือนจริงที่มีผู้ติดตามหลักล้านใน Instagram เลยนะคะ New Media ไม่ใช่เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงสื่อ
Wow.
แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการรับสารและรับข้อมูล ในอนาคตมันจะก้าวไปไกลแค่ไหน แล้วคุณพร้อมที่จะรับมือกับมันหรือยัง New Media เปลี่ยนชีวิตคุณได้ยังไง คอมเมนต์มาบอกตองหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ตอง888ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ